สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม FC ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์นะ คิดถึงรถกระบะคิดถึงป๊อปนะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้า Revo คันนี้ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เป็น Toyota Revo 4 ประตูตัวสูงนะ ตัว Prerunner นะครับ 2.4 E Plus ปี 2019 นะครับ ตัวนี้ เลขไมล์เพียง 70,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นนะ รถมือเดียวผู้หญิงใช้เลยนะครับ คันนี้รถสวยเดิมทั้งคันเลยนะครับ ราคาค่าตัวของคันนี้นะครับอยู่ที่ 650,000 บาทนะครับ แต่ตอนนี้นะครับลดเหลือเพียง 639,000 บาทเท่านั้นนะครับ ปรับราคาลงมานะ หากท่านใดสนใจนะครับ อยู่ต่างจังหวัดเห็นคันนี้แล้วอยากได้นะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์นะครับ จัดให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับ หากท่านใดไม่สะดวกมาดูรถด้วยตนเองนะครับ ดูรถกับผมนะ ดูคลิปผมเหมือนได้ดูรถด้วยตนเองนะครับ หากไม่สะดวกมารับรถด้วยตนเองนะครับ เราก็มีบริการรถสไลด์นะครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ คิดเงินตามระยะทางนะครับ ติดต่อเข้ามาผมได้เลยนะ หากท่านใดสนใจนะ คันนี้ Revo 2.4 E Plus ปี 19 นะครับ เบอร์โทรนะครับ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะขับฟรี 90 วันนะครับ ออกรถวันนี้นะครับผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยนะครับ โปรโมชั่นนี้โปรโมชั่นดีๆนะครับจากทาง TTB นะครับ หากท่านใดสนใจนะ โปรโมชั่นนี้นะครับมีเครดิตนะถึงจะสามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้นะครับ ดอกเบี้ยถูกๆกันไปเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ รายละเอียดของตัวรถคันนี้นะต้องบอกก่อนนะครับคันนี้นะ ผ่อนนานสูงสุด 84 งวดนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ รถสวยๆ มักจะอยู่ไม่นานนะครับ มาชมรายละเอียดตัวรถกันดีกว่านะครับ ด้านหน้านะ ฝากระโปรงนะครับ ไม่มีริ้วรอยสะเก็ดหินเลยนะครับ ในส่วนของงานสีนะแจ้งตามตรงนะครับ มีเก็บงานบ้างแล้วบางชิ้นนะครับ แต่การันตีโครงสร้างให้นะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวรถนะ ด้านหน้านะครับ หน้าหล่อนะ แบบนี้รีโวหน้าหล่อนะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วกลมๆทั้งสองฝั่งนะ สวยๆ ใสๆเลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะ มีไฟ Daytime Running Light ให้ด้วยนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ แบบ LED เรียงเม็ดด้านบนสวยๆเลยนะ ไฟสวยมากนะครับ ไม่มีแตก ไม่มีร้าว ไม่มีหมองเลยนะครับ กระจังหน้าจะได้เป็นโครเมียมตัดกับสีดำ piano black นะครับ เงาๆแบบนี้เลยนะครับ กันชนหน้านะครับ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะ สีขาวมีไฟตัดหมอกแบบ LED มาให้ด้วยนะครับ นี่หล่อลงตัวเลยแล้วครับ หน้าหล่อนะ สมชื่อนะครับ ป้ายทะเบียน 8กไก่วแหวน 1918 กรุงเทพมหานคร ได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับ หากท่านใดหาเลขนี้อยู่นะ หรือเลขนี้ถูกโฉลกนะ ผมยินดีด้วยเลยนะครับ ได้เลขสวยๆไปใช้นะครับ แก้มหน้ากันชนนะร่องไฟแนบชิดสนิทกันแบบนี้นะครับนี่สวยๆนะมาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะครับแม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานเลยนะครับระบบเบรกคู่หน้าได้เป็นดิสนะคู่หลังได้เป็นดัมนะครับสำหรับรถกระบะเนาะรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ Bridgestone ซีรีส์ยาง 26565 R17 นะครับ ตัวยางไม่ต้องไปดูแล้วว่าปีอะไรนะเดี๋ยวผมสั่งเปลี่ยนให้เลยนะครับนี่ ยางเสื่อมสภาพแล้วนะแตกลายงาหมดแล้วนะปล่อยไปนะเสียชื่อเลยนะครับแบบนี้เดี๋ยวผมสั่งเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับมาดูโครงสร้างภายในกันนะครับซุ้มล้อนะหัวน็อตนะไม่มีแกะไม่มีขันนะครับไม่มี ร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดไม่มีรอยผุก่อนนะสวยมากโช้คเดิมสปริงเดิม part เดิมโรงงานนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคัสซีต่างๆนะสวยๆเลยไม่มีสนิมเลยนะครับสีบางๆนะเดิมๆนะครับสำหรับคันนี้นะ กระจกมองข้างนะครับพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วได้เป็นโครเมียมนะครับผิวพรรณนะให้ชมแบบเต็มคันนะครับด้านข้างนะสีสวยเสมอกันทั้งคันนะไม่มีเหลื่อมล้ำนะครับเก็บงานก็น่าจะมีแค่กันชนหน้าชิ้นเดียวนะครับที่เหลือก็ได้เป็นสีเดิมๆของเขานะครับสำหรับคันนี้นะ กันชนหน้าเนาะอย่างที่รู้กันนะครับรถใช้งานก็ต้องมีพวกริ้วรอยสะเก็ดหินบ้างนะครับเก็บงานเป็นปกติอยู่แล้วนะครับบันไดข้างมีให้นี่ แข็งแรงทนทานนะตรงรุ่นมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกันสาดหรือฟิล์มนะเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับฟิล์มประมาณ 60% ได้นะครับรอบคันนะครับบานหน้าประมาณ 40% นะอ่ะเดี๋ยวพาชมในส่วนของหลังคานะเสาวิทยุมีให้ด้านหน้านะครับหลังคาเหลี่ยมสันของหลังคานะ คมๆแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับไม่มีรอยลักยิ้มรอยบุบรอยบุ๋มแต่อย่างใดนะครับมาดูโครงสร้างตัวรถภายในกันนี่ภายในของเขานะครับจะตกแต่งไปด้วยสีดำคุมโทนไปด้วยสีดำนะตัดกับสีบรอนซ์เงินนะครับในส่วนของแผงประตูตรงนี้นะวัสดุส่วนนี้จะเป็นผ้านะครับ ไม่ขาดนะใช้งานได้ปกติไม่มีตำหนิเลยนะครับส่วนนี้จะเป็นสีดำ piano black นะอ่ะพาดูโครงสร้างก่อนนะครับ ซีลเดิมหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีขันนะคุณผู้ชมสังเกตได้เลยนะครับสวยมากนะครับการันตีโครงสร้างอยู่แล้วนะ หัวน็อตแก้มหน้าด้านซ้ายไม่มีแกะไม่มีขันเลยนะครับสวยมากนี่ซอกประตูไม่มีริ้วรอยเลยนะครับไม่มีละอองสีเลยนะ น่าใช้มากไม่ว่าจะเป็นเสา A เสา B นะครับหัวน็อตประตูนะครับหัวน็อตต่างๆไม่มีแกะไม่มีไขเลยอยู่ในสภาพเดิมๆทั้งสิ้นเลยนะครับ มาดูเม็ดอาร์คกันนะครับเม็ดอาร์คนะเสานะครับ เสานะเม็ดอาร์คเดิมครบทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คพวกนี้เขาจะเชื่อมโดย robot โรงงานนะครับหรือเม็ด spot นะครับเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเม็ด spot นะเม็ดพวกนี้นะครับการันตีโครงสร้างนะหากเม็ดอาร์คพวกนี้ไม่อยู่นะครับสันนิษฐานได้เลยนะครับว่ารถคันนั้นนะอาจจะเกิดอุบัติเหตุมานะครับเดี๋ยวแกะให้ดูด้านบนอีกด้วยนะครับ มาดูเม็ดอาร์คด้านบนนะครับอยู่ครบทุกเม็ดนะครับทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะ โครงสร้างเดิม body เดิมแน่นอนนะครับประวัติศูนย์อยู่แล้วนะครับรถทางเพชรยนต์เราทุกคันนะ การันตีอยู่แล้วนะครับเรื่องโครงสร้างนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับหากตรวจพบเจอนะครับยินดีคืนเงินเต็มจำนวนเลยนะครับภายในของเขาก็จะตกแต่งไปด้วย เบาะนะครับเบาะผ้านะนี่เบาะไม่มีขาดไม่มียับนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังนะสวยๆเช่นเดียวกันนะครับเบาะนะ สภาพสดมากนะครับไม่มีคราบเลยนะครับ ใช้งานน้อยนะแผงประตูนี่สวยๆไม่มีช้ำไม่มีตำหนิเลยนะครับสีเดิมๆหัวน็อตเดิมๆนะ สวยมากนะครับมาดูโครงสร้างประตูด้านหลังกันนะครับพาดูทุกจุดเลยนะครับไม่มีหมกเม็ดแน่นอนนะครับนี่เม็ดอาร์คต่างๆนะครับอยู่ครบถ้วนทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนมั่นใจได้เลยนะครับออกรถกับทางเพชรยนต์เรานะครับ ได้รถสวยๆไปใช้นะครับ นี่น่าใช้มากนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เลยนะครับผ่อนนานสูงสุด84งวดนะงวดละประมาณ 11,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ ฟรีดาวน์เลยนะครับหากไม่สะดวกใช้จ่ายเงินในตอนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นดีๆให้อีกด้วยนะครับออกรถวันนี้นะผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยนะครับ คัสซีสวยๆนะ นี่ สวยมากนะครับคัสซีนะระบบเบรกด้านหลังได้เป็นดัมนะครับ รถเดิมๆนะครับไม่ได้ไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไม่ได้ไป remap ไม่ได้ไปใส่กล่องดันรางอะไรทั้งสิ้นนะครับรถเดิมโครงสร้างเดิมเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับสติกเกอร์ Prerunner มีให้ตัวสูงแท้โรงงานนะครับมาแบบนี้เลยนะไม่ได้เป็นตัวเตี้ยเอามาทำตัวสูงนะครับ ไฟนะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับในส่วนของด้านหลังนะไฟเป็นหลอดไส้ปกตินะครับ ไฟเบรกดวงที่3มีให้นะครับที่ฝาท้ายนะกล้องมองหลังมีให้ด้วยนะครับมาพร้อมกับจอทัชสกรีนด้านหน้านะครับสำหรับตัว 2.4 E Plus นะครับมือเปิดหลังเขาได้เป็นโครเมียมเรียบร้อยแล้วนะครับกันชนหลังมีให้ด้วยนะครับโลโก้ต่างๆต้องบอกว่ามีให้ครบถ้วนเลยนะครับครบทุกจุดเลยนะครับ ตามแบบ part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยนะครับมาดูด้านล่างกันบ้างดีกว่าอ่ะพาชมด้านล่างนะครับ นี่ยางอะไหล่มีให้นะครับเฟืองท้ายไม่มีหยดไหลเยิ้มนะท่อเดิมๆแหนบเดิมๆนะครับไม่ได้ไปตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะเฟืองท้ายก็ยังเดิมๆนะครับ มาดูกระบะไลเนอร์กันบ้างนะครับโตโยต้าตรงรุ่นเลยนะครับสำหรับกระบะไลเนอร์ลูกนี้นะครับแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับมีเพียงคราบดินคราบฝุ่นเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำสปาให้อยู่แล้วนะครับก่อนส่งมอบนะเราก็มีบริการขัดสีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อยู่แล้วนะครับออกรถกับผมป๊อปเพชรยนต์นะมั่นใจได้เลยนะครับได้ดูคลิปนี้นะเหมือนได้ดูรถด้วยตนเองนะครับ ด้านหลังนะเม็ดอาร์คหัวน็อตต่างๆนะครับอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดเลยนะครับร่องกระบะนะใช้งานน้อยนะครับนี่แทบจะไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับคุณผู้ชมดูได้เลยนะครับร่องกระบะของเขาสวยมากๆนะครับปั๊ม R ปั๊ม L สองฝั่งต้องบอกว่าอยู่ครบนะครับนี่เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขทั้งสิ้นนะฝาท้ายก็ต้องบอกว่าเดิมๆนะครับกระบะไลเนอร์นะครับสวยๆ หัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขนะฝาท้ายนี่ เดิมสนิทเลยนะครับ ขอบกระบะนะหากรถใส่คอกหรือว่าใส่หลังคามาเขาจะมีรอยเจาะตรงด้านข้างนะอันนี้ไม่มีนะครับสภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูผิวพรรณนะครับ ฝั่งด้านขวานะเต็มๆคันนะครับนี่ สีสวยเสมอกันนะครับหากท่านใดนะสะดวกมารับชมด้วยตนเองนะครับซอยเสรีไทย68แยก1นะครับสามารถมารับชมได้ทุกวันเลยนะไม่มีวันหยุดเลยเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเลยนะครับยินดีให้บริการนะครับ มาดูซุ้มล้อด้านหลังฝั่งขวาคัสซีนะครับไม่มีรอยตัดต่อนะ นี่คัสซีเดิมๆนะครับสวยๆเลขบอดี้นะครับเลขคัสซีก็ชัดเจนนะครับสวยมาก กุญแจของเขาจะเป็นรีโมทแบบไขปกตินะครับ อันนี้เจ้าของใส่ที่หุ้มมาให้นะครับใส่ปลอกมาให้ด้วยนะครับอ่ะมาดูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับแผงประตูไม่มีช้ำนะซีลเดิมๆหัวน็อตเดิมๆทุกจุดทุกเม็ดนะครับ สวยๆไม่มีริ้วรอยเลยกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้บานคนขับเรียบร้อยแล้วนะครับ กระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้านะโครงสร้างเดิมๆเช่นเดียวกันนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะซอกประตูไม่มีริ้วรอยละอองสีเลยต้องบอกว่าคันนี้นะสีเดิมทั้งคันเลย เก็บงานแค่กันชนหน้านะครับจากที่ผมสังเกตดูแล้วนะสวยมากนะครับคันนี้สีของเขาสีสวยเสมอกันเลยนะครับ เม็ดอาร์คนี่คุณผู้ชม ครบทุกเม็ดทุกจุดนะครับในส่วนของประตูต่างๆนะ สวยมากน่าใช้นะครับท่านใดหาอยู่นะไม่ผิดหวังแน่นอนได้คันนี้ไปใช้นะครับคุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนได้รถใหม่เลยนะคุณผู้ชมคันนี้ไม่70,000เท่านั้นเองนะครับ ต้องซื้อแล้วนะครับคันนี้เล็งๆอยู่ไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับต้องรีบจับจองเลยนะครับคอนโซลด้านหน้านะภายในนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังมาให้สีดำนะครับพวงมาลัยเขาจะตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะสวยๆสภาพพวงมาลัยนี่ เต็ม 100% เลยนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียงได้รับสายวางสายได้นะครับฝั่งขวาควบคุมหน้าจอเรือนไมล์ได้นะครับฝั่งขวาของเขานะเดี๋ยวพาไปดู เลขไมล์อ่ะก่อนไปดูเลขไมล์ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวลืมนะหัวน็อตนี่เสา A เสา B สติกเกอร์ตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานอยู่ครบถ้วนนะครับหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะ รถเดิมจริงๆนะครับคันนี้ไม่อยากให้พลาดกันเลยเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ จอมิดสวยๆนะคันนี้จอไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเลขไมล์ 70,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอนไม่มีกลับไมล์ก็ไม่นะสำหรับคันนี้ ไมล์แท้ไมล์เดิมเครื่องเดิมนะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะ นี่สวยๆนะคอนโซลด้านหน้านะครับไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดนะ จอกล้องมองหลังอ่ะเดี๋ยวให้ดูกล้องมองหลังนะคุณผู้ชมนี่ใช้งานได้ปกตินะอันนี้ part เดิมโรงงานทั้งสิ้นเลยนะครับไม่ได้มาติดตั้งอะไรเพิ่มเติมวิทยุก็เดิมๆโรงงานนะครับผมขออนุญาตไม่เปิดเพลงเนาะเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวคลิปผมลงไม่ได้นะครับแอร์เป็นระบบ manual นะครับช่องเสียบ USB AUX ช่องเสียบชาร์จไฟต่างๆมีให้ครบถ้วนทั้งสองฝั่งนะครับ เกียร์6 speed นะเกียร์ธรรมดานะครับ Eco Mode Power Mode มีให้ครบนะครับ ช่องเก็บของต่างๆก็ใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นเลยนะครับอันนี้เป็นใบสคบนะรายละเอียดของตัวรถคันนี้นะครับ ซื้อกับผมนะผมลดให้เลย 11,000 บาทนะครับเหลือเพียง 639,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์นะ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูหลังคานะครับภายในของเขานะไม่มีรอยเจิมนะคันนี้นี่ ไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับเบาะได้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเดินด้วยตะเข็บด้ายสีขาวเบาะไม่มีขาดไม่มียับไม่มีย่นเบาะเต็มเต็มใบฟองน้ำเต็มเต็มนะครับไม่มียุบนะ รถใช้น้อยนะครับเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากๆเลยนะครับแผงประตูด้านหลังก็สวย ไร้ตำหนิเลยนะครับคุณผู้ชม พลาดคันนี้ไปนะเสียดายแย่เลยนะครับ นี่ กระเป๋าจิงโจ้มีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเก็บเอกสารเก็บสัมภาระต่างๆได้นะเบาะห้องผู้โดยสารต้องบอกว่าสวยกริบเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลยไม่มีช้ำเลยนะครับรถคันนี้สวยมากนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับในส่วนของหน้าห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่านะครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับเครื่อง common rail นะ4สูบนะครับ150แรงม้านะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเครื่อง 2004 นะครับ มาดูห้องเครื่องกัน เครื่องสวยๆนะใสๆนะครับไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะเครื่องใสกริ้งเลยนะครับเสียงเพราะๆแบบนี้นะเครื่องเดินนิ่งๆนะไม่มีสะดุดไม่มีสะอึกทั้งสิ้นนะครับหม้อลมปั๊มเบรกนะครับระบบเบรกต่างๆมีให้ครบเลยนะครับ นี่อ่ะให้ชมฝั่งนี้กันก่อนเลยหัวน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับตาปั๊มโตโยต้านะชัดเจนนะครับฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนนะครับ ซุ้มล้อสวยๆนะพาชมนะครับทุกจุดเลยคานนะครับสีสวยเสมอกันนะครับทั้งคานเลยนะครับนี่ดูกลมๆก็ยังกลมๆไม่มีบิดเบี้ยวเสียรูปนะนี่ปั๊ม R นะครับชัดๆนะครับ เครื่องยนต์ต้องบอกว่ารอยมาร์กสีแต้มสีของตัวเครื่องยนต์นะก็ยังอยู่เลยนะครับคานหน้าก็สีสวยเสมอกันทั้งคานเลยนะครับปั๊ม R ปั๊ม L นะอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับ นี่ สวยมากคันนี้นะครับได้ไปนะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์นะครับเดี๋ยวผมยินดีให้บริการเลยนะครับอันนี้เป็นแผ่นเพจนะครับหมุดเดิมๆนะเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะตรงแน่นอนนะครับ รถไม่เคยเปลี่ยนเครื่องอยู่แล้วเครื่องบล็อกเดิมนะครับซุ้มล้อนี่ เครื่องเกียร์คลัตช์ต่างๆนะใช้งานได้ปกติทั้งสิ้นนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนฉนวนกันความร้อนนะไม่มีขาดไม่มียุ่ยเลยนะครับสดใสมากๆคันนี้ หากท่านใดสนใจนะครับ Toyota Revo 2.4E Plus 4 ประตูนะครับ Prerunner นะปี 2019 เกียร์ธรรมดา เลขไมล์ 70,000 รถมือเดียวคันนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ 064-642-3955 เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถที่เข้ามาคันใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ